สวัสดีค่ะ เที่ยงฟันสิ้นเดือนค่ะพี่น้องค่ะ 31 สิงหา 66 31 สิงหา 66 มาที่เก่าที่เดิม ที่เก่าที่เดิมร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำนะคะ ร้านไอสมศักดิ์จาริมหนองสิมตำบลบัวขาว อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า นี่ค่ะ มาก๋วยเตี๋ยวร้านเดิม บรรยากาศดีๆเลยค่ะพี่น้อง เบิ่ง มีโต๊ะให้นั่งพร้อมค่ะริมสระ หนองสิมบัวขาวนะคะ เอิ้นขวัญจะไปเห่าเพิ่นเด้อลูก ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้แน่ได้จ้ะ ไอวี่ ไอวี่ ชั่งน้ำหนักไปแล้วเด้อค่ะคลิปที่แล้ว วันนี้โลหนึ่งท้วน1 โล 1.8 โล 2.15 โล หน่วยตาก็บ่เห็นค่ะเอื้อยเพิ่น อะไรจะดำปานนั้นลูก หน่วยตาก็บ่เห็น เอาพี่น้องว่ามีหมาหน่อยจักโตจ้าอยู่นี่ คันบ่เบิ่งดีๆก็สิว่าโตเดียวดินี่นี่จ้า3 ตัว นี่ค่ะคนนี้ด้วย <laughs> อย่าลืมนับคนนี้ด้วย แอนนี่ แอนนี่ เอมมี่ แล้วก็ไอวี่ แล้วก็แม่เอิญขวัญจ้ะ แม่เอิญขวัญถ่ายกินลูกชิ้น เอิญขวัญ มากินชิ้นเนาะ ลูกชิ้นร้านนี้เพิ่นบ่ใส่บอแรกได้อค่ะ ให้น้องกินได้บ่ต้องดราม่านะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ